น้ำ ก็จะทำยังไง โชคดี โชคดี โอ้ย ทำอะไรอะ เอาหวีเอาเองขน หวีขนเอง หนาวไหม ฝนตกขนหยองหมดแล้ว ฝนตกขนหยองหมดเลย ขนเปียก อาบน้ำ โชคดี ดีครับ โชคดีอาบน้ำขนเปียกหมดเลย ทำความสะอาดกระดิ่ง เอาซัน เอาซัน เอาซันเข้าไป หนาวจนสั่น